สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ เหรียญหลวงปู่นิล วัดครบุรี อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นพตรุ่น ยี่สิบเจ็ด จหอ เหรียญที่สอง เหรียญพระพุทธมงคลนายก ออกวัดวังกระโจม จังหวัดนครนายก สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง เจ้าคุณนอปลุกเสก